รวม 5 โน้ตบุ๊ก AI น่าซื้อในปี 2025 ราคาเริ่มต้นเพียง 31,990 บาท ในปีนี้ต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะครับว่าโน้ตบุ๊กเกือบทุกรุ่นเกือบทุกแบรนด์เนี่ยมีฟีเจอร์ที่รองรับการใช้งานด้าน AI โดยเฉพาะนะครับ ราคาเริ่มต้นเดี๋ยวนี้ถูกมากๆนะครับ อย่างที่ผมจัดมาให้เนี่ยคือตัวแรกเนี่ย 31,990 บาท มีตัว NPU นะครับ หรือ Neural Processing Unit นะครับ ก็คือตัวประมวลผลด้าน AI ซึ่งปัจจุบันเนี่ย Windows เอง โดยเฉพาะ Windows 11 เนี่ยมีฟังก์ชัน Copilot Plus PC ใช่ไหมรองรับการใช้งานด้าน AI ซึ่งทำให้เราสามารถแต่งรูปภาพได้แบบอัตโนมัติ หรือการจะแปลภาษาก็สามารถใช้ AI ด้วยนะครับ แต่อีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ถ้าเราต้องการใช้งานด้าน AI โดยเฉพาะเนี่ยก็คือใช้การประมวลผลด้าน GPU นะครับ หลายคนน่าจะเคยได้ยินกันใช่ไหมครับว่า Data Server ใหญ่ๆที่ประมวลผลด้าน AI เนี่ยต้องการใช้ GPU สำหรับการประมวลผลด้าน AI โดยเฉพาะนะครับ ซึ่งการ์ดจอแยกในโน้ตบุ๊กและ PC หลาย ๆ รุ่นในปัจจุบันเนี่ยสามารถประมวลผลด้าน AI ได้ดีกว่า NPU ด้วยนะครับทำให้ถ้าเราต้องการซื้อโน้ตบุ๊กที่มีฟังก์ชัน AI อาจจะไม่ดูแค่ NPU อย่างเดียวก็ได้นะครับ ดูในส่วนของ GPU ก็สามารถช่วยประมวลผลด้าน AI ได้ด้วย ซึ่งผมคัดมาให้แล้วนะครับ 5 ตัวด้วยกันครับ ตัวแรกเป็น Lenovo IdeaPad 5 2 in 1 ราคาอยู่ที่ 31,990 บาท มาพร้อม CPU AMD Ryzen AI 7350 แบบ 8 Core 16 Thread นะครับ SSD เป็น 1 TB PCI Express Gen 4 RAM 32 GB เป็น LPDDR5X นะครับ เป็นแบบ On Board ตัวนี้มาพร้อม Windows 11 Home และ Microsoft Office Home 2024 นะครับ จอภาพเป็นแบบทัชสกรีนขนาด 14 นิ้ว Panel OLED Full HD นะครับ รองรับ HDR2 Black 500 และการันตี 100% DCI-P3 ด้วยโดยสเปคทั้งหมดนะครับ จะเน้นที่ตัว CPU AMD Ryzen AI 7350 ตัวนี้รองรับการประมวลผลด้าน AI สูงถึงระดับ 50 TOPS เพราะฉะนั้นการใช้งานด้าน AI ประมวลผลแต่งภาพ หรือแปลภาษาเนี่ยโอ้ใช้งานได้สบายๆนะครับ นอกจากนั้นนะครับ จุดเด่นของเครื่องนี้ก็คือการใช้งานแบบ 2 in 1 จอภาพสามารถพับได้ มีปากกาแถมให้ทำให้เราสามารถวาดเขียนตัวหน้าจอได้ เขียนเสร็จแล้วให้ AI ช่วยประมวลผลแต่งภาพก็สามารถทำงานได้เช่นเดียวกันครับทำให้เครื่องนี้เนี่ยเป็นตัวโน้ตบุ๊กสำหรับการใช้ AI ระดับเริ่มต้น เน้นวาดเขียนใช้งานสะดวกในราคา 31,990 บาท ตัวที่ 2 เป็น ASUS VivoBook S16 ราคาอยู่ที่ 32,990 บาทนะครับ CPU เป็น AMD Ryzen AI 7 350 นะครับ การ์ดจอจะเป็น Onboard 860M เหมือนกันนะครับ และตัว SSD 1 TB RAM 32 GB ตัวนี้ RAM จะเป็นแบบ SO-DIMM 1 แถวทำให้เราสามารถเพิ่ม RAM เข้าไปได้อีกนะครับสำหรับใครที่คิดว่า 32 GB ไม่พอนะครับ จอภาพเป็น 16 นิ้ว Full HD OLED การันตี 95% DCI-P3 นะครับ Windows 11 Home ลิขสิทธิ์แท้ และ Microsoft Office Home 2024 ตัวนี้จะเหมาะกับเพื่อนๆที่อยากได้โน้ตบุ๊กสำหรับการใช้งานด้าน AI มากขึ้นนะครับ และจอภาพที่ใหญ่มากขึ้น ซึ่งเวลาเราใช้งานจริงๆในชีวิตประจำวันนะบางทีโน้ตบุ๊ก 14 นิ้ว 13 นิ้วไม่พอใช้แล้วเดี๋ยวนี้เล็กมากนะครับ การใช้งานจอภาพ 16 นิ้วกับงานด้าน AI ที่ต้องอาจจะมีเทคเยอะๆ มีการแต่งภาพเยอะๆ หรือการที่ต้องตัดต่อลากไทม์ไลน์อะไรเงี้ย ตัวนี้ก็จะตอบโจทย์ได้มากขึ้นนะครับสำหรับใครที่อยากได้โน้ตบุ๊ก AI จอใหญ่ราคาคุ้มเพียง 32,990 บาทเท่านั้นครับ ตัวที่ 3 นะครับจะเป็น HP OmniBook X Flip 14 ราคาอยู่ที่ 46,990 บาทนะครับ CPU ยังคงเป็น AMD Ryzen AI 7350 นะครับ SSD 1 TB RAM 32 GB LPDDR5X เป็นแบบ On Board นะครับ Windows 11 Home นะครับ จอภาพตัวนี้จะเด่นเป็นพิเศษก็คือเป็นขนาด 14 นิ้ว 2.8K OLED การันตี 100% DCI-P3 นะครับ ตัวนี้ก็จะเหมาะกับเพื่อนๆที่อยากได้โน้ตบุ๊กแบบสไตล์ commercial สักนิดนึงนะครับ วัสดุดีแข็งแรงทนทาน มีระบบความปลอดภัยขั้นสูง และที่สำคัญก็คือจอภาพที่เป็นแบบ OLED 2.8K เหมาะสำหรับการตัดต่อวิดีโอ แต่งภาพหรือการใช้งานทั่วๆไปนะครับ สามารถพับได้มีปากกามาให้ด้วย เขียนภาพแต่งรูปได้อย่างสะดวกสบายนะครับ กับราคาอยู่ที่ 46,990 บาท ตัวที่ 4 นะครับ จะเป็น Gigabyte Aero X16 ราคาค่าตัวอยู่ที่ 53,490 บาท CPU AMD Ryzen AI 7350 นะครับ การ์ดจอจะเป็น NVIDIA GeForce RTX 5070 VRAM 8 GB DDR7 นะครับ SSD 1 TB PCI Express Gen 4 RAM 16 GB จอภาพเป็น 16 นิ้วนะครับ WQXGA เป็นแบบ IPS Refresh Rate อยู่ที่ 165 Hz นะครับ การันตี 100% sRGB และยังมี Pantone Validate ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับจะมีการ์ดจอแยกเข้ามาแล้วนะครับ หลายคนจะคิดว่า GPU มันมีค่า TOPS ต่างกันมากน้อยขนาดไหน บอกเลยว่าอย่างตัวนี้ RTX 5070 นะครับ มีค่า TOPS อยู่ระดับ 798 นะครับ ซึ่งกับ CPU ที่มีค่า NPU นะครับ จะมีค่า TOPS อยู่ประมาณ 50 เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นถ้าใครที่อยากจะได้โน้ตบุ๊กเพื่อการประมวลผลด้าน AI แนะนำยังไงการ์ดจอ NVIDIA GeForce 50 Series เนี่ยจะตอบโจทย์ด้านการใช้งานด้าน AI มากกว่า นอกจากนั้นนะครับ ถ้าเราไม่ได้อยากใช้งานด้าน AI อย่างเดียวอยากทำงานอื่นๆนะครับ เช่นแต่งภาพ ตัดต่อหรือการเล่นเกม ตัวการ์ดจอแยกก็สามารถตอบโจทย์ได้หลากหลายมากกว่านะครับ ดีกว่าเราซื้อโน้ตบุ๊กมาแค่ใช้งานด้าน AI อะเนอะนอกจากนั้นนะครับ เครื่องนี้เนี่ยยังมีจอภาพขนาดใหญ่จอคุณภาพสูงนะครับ และแรมที่หลายๆคนอาจจะค่อนแค้นนิดนึงว่าแรม 16 กิก ตัวนี้เป็นแรมแบบแถวทั้งคู่นะครับ มีแรมแบบ SO-DIMM 2 แถวนะครับทำให้เราสามารถเพิ่มเข้าไปอีก 16 กิก รวมเป็น 32 กิกเนี่ย สามารถใช้งานได้สบายๆแล้วนะครับ ตัวนี้จะเหมาะกับเพื่อนที่ไม่ใช่แค่ใช้งานด้าน AI เท่านั้น จะทำงานหนักตัดต่อ ก็สามารถครบจบได้ในงบ 53,490 บาทครับ ตัวสุดท้ายนะครับ ตัวที่ 5 MSI Vector 16 HX AI นะครับ ราคาอยู่ที่ 31,990 บาท CPU ตัวนี้จะดีดมาแล้วนะครับ เป็นตัว Intel Core Ultra 9 275HX นะครับ การ์ดจอแยกจะเป็น NVIDIA GeForce RTX 5070 Ti นะครับ เป็น VRAM 12 GB GDDR7 RAM ตัวนี้ยังคงเป็น 16 GB อยู่นะครับ แล้วก็ SSD เป็น1 TB นะครับ จอภาพเป็น 16 นิ้ว QHD รองรับ refresh rate ที่ 240 Hz การันตี 100% DCI P3 แล้วก็จุดเด่นของเขานอกจาก Windows 11 Home แล้วเนี่ยยังมี Microsoft Office 2024 แถมมาให้ด้วยนะครับ ซึ่งน้อยมากในโน้ตบุ๊กเกมมิ่งปัจจุบันนะครับ ตัวนี้จะเหมาะกับเพื่อนที่อยากได้โน้ตบุ๊กเพื่อการประมวลผล AI หนักๆ เยอะๆ มากกว่าตัว Aero นะครับ เพราะว่าตัวนี้การ์ดจอเนี่ย 5070 Ti นะครับ ค่า TOPS เขาสูงถึงระดับ 992 นะครับ และเมื่อบวกกับตัว CPU ตัวนี้นะครับ แม้เขาไม่ได้ออกแบบมาเพื่อการประมวลผลด้าน AI แต่ว่ายังมีค่า TOPS สูงถึงระดับ 36 นะครับ เรียกได้ว่าถ้าจับคู่ CPU กับการ์ดจอเข้าไปเนี่ยโอ้ย <laughs> ค่า TOPS ทะลุพันไปเรียบร้อยแล้วนะครับทำให้สำหรับการประมวลผล AI หนักๆนะครับ ตัวนี้สามารถตอบโจทย์ได้ และแน่นอนครับ มันอยู่ใน range ราคาที่ไม่ได้สูงจนเกินไปหลาย ๆ แบรนด์นะครับ ถ้าเป็น 5070 Ti จะสูงระดับ 70,000 80,000 เลยตัวนี้ถือว่าอยู่ใน range ราคาที่คุ้มค่านะครับ นอกจากนั้นนะครับ ตัวเครื่องยังออกแบบมาเพื่อการทำงานหนักๆการเล่นเกมชุดระบายความร้อนเนี่ยเชื่อถือได้ และจอภาพ 16 นิ้ว 240 เฮิร์ตซ์เนี่ยโอ้ใช้งานลื่นเนียนๆตานะครับ ขาดนิดเดียวนิดเดียวนะครับ คือแรม 16 กิกซึ่งมันมีตัวแถวแรมที่เราสามารถใส่เข้าไปเพิ่มได้นะครับ ใส่ขั้นต่ำแนะนำ32 กิกจะสบายกว่านะครับ ในราคาค่าตัวอยู่ที่ 65,990 บาทครับ และนี่คือ 5 รุ่นโน้ตบุ๊กสำหรับการใช้งานด้าน AI นะครับ ถ้าใครที่คิดว่าใช้งานด้าน AI เบื้องต้น แนะนำตัวเริ่มต้น 31,000 32,000 ก็เพียงพอแล้วนะครับ เน้นตัว NPU ที่ตัวของ CPU แต่ถ้าใครที่ต้องใช้งานด้าน AI หนักๆ ประมวลผลเยอะๆ แนะนำว่าเลือกโน้ตบุ๊กที่มีการ์ดจอ NVIDIA GeForce โดยเฉพาะ 50 Series น่ะจะตอบโจทย์ได้มากกว่าเพราะค่า TOPS มันสูงระดับ 700-800 เลยทีเดียวนะครับ และยังมีโน้ตบุ๊กที่ประมวลผลด้าน AI ได้อีกหลากหลายรุ่นนะอันนี้ผมคัดมาแค่ 5 รุ่นเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งเพื่อนๆ ถ้ามีรุ่นไหนที่อยากแนะนำว่าซื้อมาใช้งานด้าน AI ตัวนี้คุ้มค่าแนะนำกันเข้ามาได้ครับ สุดท้ายนี้ตะยูขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ